สวัสดีครับ วันนี้จะมารีวิวโรงเรียนไทยนิยมสงเคราะห์ โรงเรียนของเราติดกับถนนใหญ่และ BTS วัดพระศรีมหาธาตุแล้วเป็นโรงเรียนขนาดใหญ่ของเขตบางเขน เราไปดูกันเลยครับ อันนี้จะเป็นประตูทางเข้าบานที่2นะครับ จะมีป้อมยามไว้ดูคนเข้าออก แล้วคอยรักษาความปลอดภัยตลอดเวลา อันนี้คือห้องลูกเสือนะครับ ก็จะมีไม้พลองหรือธงหมู่อื่นๆ ไปชมมันครับ
ลงข้างล่าง
นี่คือโรงพยาบาลของโรงเรียนไทยนิยมสงเคราะห์นะครับ ติดอยู่กับประตู2ก็จะมียาหลากหลายชนิด เอาไว้บรรเทาในการป่วยต่างๆ อันนี้ก็จะเป็นสวนผักของโรงเรียนไทยนิยมสงเคราะห์นะครับ ก็จะเป็นผักไฮโดรโปนิกหรือผักอื่นๆต่างๆ ไว้ให้ศึกษาเรียนรู้ได้ครับ ผักของเราปลอดสารพิษไม่มีสารใดๆ เราไปดูกันต่อเลยครับ นี่ก็คือสหกรณ์ของโรงเรียนเรานะครับ ก็จะมีอุปกรณ์การเรียนต่างๆ หรือชุดเสื้อผ้า มีน้ำขนม ไว้ให้รับประทานตอนเช้า ตอนเที่ยง ตอนเย็น ไปชมกันครับ อันนี้ก็จะเป็นห้องขนมอบนะครับ ก็จะมีน้ำขนมต่างๆ มีไว้ให้รับประทานตอนเช้ากับตอนเที่ยงครับ แล้วก็เป็นห้องเรียนเกี่ยวกับทำขนม ทำเค้ก หรือทำของรับประทานอื่นๆต่างๆ โรงเรียนเรามีตู้กดน้ำขนาดใหญ่สะอาด แล้วเป็นระบบเซ็นเซอร์และเย็น ตั้งอยู่ใกล้ๆห้องขนมอบและสหกรณ์ อันนี้ก็จะเป็นศาลตายายของโรงเรียนเรานะครับ ก็จะติดอยู่กับสระว่ายน้ำ เอาไว้กราบไหว้ และกว้างขวางขนาดใหญ่ มีต้นไม้ที่ร่มรื่น แล้วอากาศดีและลมเย็น อันนี้ก็คือหลังตึกของอาคารเรานะครับ ก็จะมีอ่างล้างมือของเด็กเอาไว้แปรงฟันตอนเที่ยงนะครับ แล้วก็มีที่วิ่งเล่นสำหรับเด็กอนุบาล เราไปดูกันเลยครับ อาคารของเรานะครับก็จะติดอยู่กับเสาธง มองลงไปก็จะสวย มีต้นไม้ใบหญ้าตึก อากาศดีลมเย็นมากครับ ไปดูกันครับ อันนี้ก็คือพระพุทธรูปของโรงเรียนเรานะครับ ที่ตั้งอยู่ไว้ประตู2สามารถเอาไว้กราบไหว้ได้ครับ ชมกันครับ
ก็อยู่ติดกับทางเสาธงนะครับ ติดกับอาคารไทยนิยมของมัธยมครับ ส่วนโซนต่อไปก็จะเป็นสนามหญ้าของโรงเรียนไทยนิยมครับ เอาไว้ทำกิจกรรมต่างๆ เช่น ออกกำลังกาย เตะฟุตบอล หรือไว้ทำกิจกรรมอื่นๆได้มากมายครับผม กีฬาสีก็ได้ครับผม ส่วนนี่ก็เป็นโรงอาหารนะครับ เอาไว้นั่งรับประทานอาหารครับ มีห้องครัวติดอยู่ด้วยนะครับ รวมถึงกับห้องของครูด้วยครับ ติดกับตึกประถมครับผม โรงเรียนเรามีทั้งอาหารเช้าและอาหารเที่ยงให้กินฟรีนะครับ นี่ก็จะเป็นทางด้านหน้าตึกของมัธยมนะครับ จะมีธนาคารออมสินตั้งอยู่นะครับ ไว้ฝากตังค์ได้ครับ ฝากออมเผื่อไว้ใช้ในอนาคตได้ครับผม หรือจะออมเงินเก็บไว้ซื้อของจำเป็นต่างๆ ก็ได้เช่นกันนะครับผม ต่อตรงนี้ก็จะเป็นเวทีนะครับผมไว้ทำกิจกรรมต่างๆครับ กับลานอเนกประสงค์นะครับ ก็จะสามารถเล่นฟุตซอลกับบาสเกตบอลได้ครับ แล้วก็ตีแบดได้ครับ แล้วก็ไว้เป็นที่เข้าแถวตอนเช้าของโรงเรียนไทยนิยมสงเคราะห์ครับผม สามารถเรียนพละแล้วก็ไว้ให้น้องๆวิ่งเล่นได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นสระน้ำนะครับ ไว้ว่ายน้ำสามารถฝึกสอนเป็นพิเศษได้